รัศมี
สวัสดีครับ
สักการะเทิดพระเกียรติสดุดี
ตามต่อกันเลยครับ สำหรับ อีพี
ทุกพิธีตามแบบเบ้าที่มีมา
สาม นะครับเพื่อนๆ
กลุ่มพักฟ้อนขอตั้งจิตอธิษฐาน
กับบรรยากาศงานรำลึกนะครับยี่สิบห้าปี
สืบตำนานร่วมเชิดชู
พระตำหนักดารารัศมีนะครับเพื่อนๆของเจ้าดารารัศมี
เป็นเกียรติศรี น้อมถวายแด่องค์พระเทวี เจ้าดารารัศมีพระราชชายา
มาชมสาวงามครับ ชมการร่ายรำ แบบพื้นเมืองนะครับเพื่อนๆ รำสวยๆ แล้วก็ต่อด้วยเด็กๆนะครับ อนุบาลเด็กเล็ก ก็จะมารำให้ชมนะครับเพื่อนๆ ไปรับชมกันเลยครับ ตามแอดวันวันมันเลยครับ ไปเลยครับ
งามยามแสง ส่องเรืองฟ้า เชียงใหม่ กับ วาววับระยับเด่นไกล สูงลอยเชิดชันวิไล ทั่วในแคว้นแดนลานนา แคว้นใด ไฟยา ดารารัศมีขวัญฤดี ราชา ประทับใน หทัยแห่งองค์จุฬาเชิดชูศักดิ์ศรีลานาเลิศล้ำค่าเทียมทัน งามสมคำกล่าวขานน้อมนำสถานใกล้ไกล โยงผูกไมตรีสัมพันธ์ ทรงสรรสร้าง พราวพระงานเสกสรร ชนทั่วลาจำนั้นวัฒนธรรมบ้านเกิดเมือง นอน ร่างงานถิ่นฐานเวียงพิง กลับมา แอบอิงสายน้ำปิงเหมือนก่อน กับฤทธาวาวับพิงพระนครทอดกายให้หายอาวรณ์ประทับนอนสวงเจ้าสบาย งามสมคำกล่าวขานน้อมนำสถานให้ไกล โยงผูกไมตรีสัมพันธ์ ส่งสรรสร้าง พราวพร่างงานเสกสรร ชมทั่วลาจำนั้นวัฒนธรรมบ้านเกิดเมืองนอน ร้างนานถิ่นฐานเวียงพิง กลับมา เหมือนคน เกิดหรือคราวเราวัดบึงพระนครทอดกายให้หายอาวรณ์ได้พักผ่อนสวงเศร้าสบาย ฟ้างามยามแสงดารา ส่องเรืองฟ้าฟ้าเหนือ เชียงใหม่ กาพริบพราววาววับระยับเด่นไกล สูงลอยเชิดชันวิไล ทั่วในแคว้นแดนลานนา แคว้นดา ไปหาราณี ดารารัศมี วันฤดี รา ประทับใน หทัยแห่งองค์จุฬา เชิดชูศักดิ์ศรีลานา ล้ำค่า เทียมทัน งามสมคำกล่าวขานน้อมนำสถานใกล้ไกล โยงผูกไมตรีสัมพันธ์ ส่งสรรสร้าง พราวพร่างงานเสกสรร ชนทั่วลาจำนั้นวัฒนธรรมบ้านเกิดเมืองนอน ร่างนานถิ่นฐานเวียงพิง กลับมา แอบอิงสายน้ำพิงเหมือนก่อน กับริบราว วาววับพิงพระนคร ทอดกายให้หายอาวรณ์ประทับนอนสวนเจ้าสบาย งามสมคำกล่าวขานน้อมนำสถานใกล้ไกล พัน ส่งสรรสร้าง พราวพร่างงานเสกสรร ชนทั่วลาจำนั้นวัฒนธรรมบ้านเกิดเมืองนอน ร่างนานถิ่นฐานเวียงพิง กลับมาแอบอิงสายน้ำพิงเหมือนก่อน กับริบราว วาววับพิงพระนคร ทอดกายให้หายอาวรณ์ประทับนอนสวนเศร้าสบาย
ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือให้กับ น้องๆนะครับจากโรง
สมคำกล่าวขานน้อมนำสถานใกล้ไกล
ท่านผู้มีเกียรติครับการที่จะพัฒนานะครับเด็กน้อยๆนะครับจากวัยอนุบาลนะครับสู่วัยเด็กประถมและมัธยมเป็นลำดับนั้น นักเรียนอนุบาลหรือว่าครูอนุบาลนะครับถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับในวงการศึกษาของไทย หลักสูตรที่โรงเรียน อนุบาลจิตโอภาสนะครับได้ทำเรียนคำสอนนะครับเพื่อกับน้องๆนั้นถือว่าครบทั้งองค์ความรู้บุคลิกภาพคุณธรรมและจริยธรรมนะครับการแสดงออกของนักเรียนแปดคนเนี่ยที่อยู่ในงานรับทราบนะครับ
เพื่อการเตรียมความพร้อมนะเจ้าแล้วก็
ชมบรรยากาศในงานเสร็จ
การแสดงในแต่ละชุดนะเจ้าถ้าสมมติว่ามี
แล้วนะครับเพื่อนๆ
การต้องใช้เสียงนะเจ้าเป็นเพลงขอขอรบกวนคุณครูผู้ควบคุมนะเจ้า
พวงมาลาครับ วางเป็นแถวเรียงรายนะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแอดวันวันก็จะเก็บบรรยากาศ
เช็คประสาน ทางเช็คเสียงเจ้า นะเจ้า ขออนุญาตทักทายการแสดง
มาฝากเสมอครับทุกปี
ที่ได้ลงทะเบียนไว้นะเจ้าลำดับที่หนึ่งนะเจ้าการแสดงนาฏยศาสตร์ต้นจารา
สองปีแล้วครับ ปีที่แล้วก็มารอบนึง
จากขอทดสอบนะเจ้าถ้ามีเรื่องของ
ปีนี้ก็มาอีกรอบนึง กับบรรยากาศนะครับ
เสียงนะเจ้าขอรบกวน คุณครูผู้ควบคุมประสานงานให้กับอาจารย์
พระตำหนักนะครับดารารัศมีของเจ้าดารารัศมีนะครับเพื่อนๆ
ได้ จากโรงเรียนแม่คุณหมอนะเจ้า
เป็นงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปี สาวงามสวยๆครับ มีทุกไซส์ มาเที่ยวมาชมมาเซลฟี่ได้นะครับเพื่อนๆ น้องๆแต่งตัวสะสวยนะครับ สีสันของงานนะครับเพื่อนๆ ชมการละเล่น สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนปังๆกันนะครับ แอดวันวันก็ต้อง ขอลากลับบ้านแล้วครับ ขอบพระคุณนะครับ ต้องเจอกันในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีครับช่วงนี้หน้าหนาว ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ